สงสัยไหมครับหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งหม้อเนี่ยติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าได้กี่เครื่องบ้านใครเป็นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าขนาดเท่าไหร่มาเช็คกันครับบ้านใครหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นขนาดห้าทับร้อยแอมป์หนึ่งเฟสมิเตอร์ห้าทับร้อยแอมป์ครับแน่นอนว่าเพียงพอต่อการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าขนาด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เราแนะนำให้ติดตั้งหนึ่งเครื่องแต่ต้องเช็คสายไฟก่อนนะครับสำคัญมากๆขนาดสายไฟขาเข้าบ้านจากมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องเปลี่ยนจากเบอร์สิบหก square มิลเป็นสามสิบห้า square มิลนะถ้าหากอยากจะติดตั้งเครื่องชาร์จมากกว่าหนึ่งเครื่องแนะนำให้เพิ่มขนาดมิเตอร์นะครับเป็นสิบห้าทับสี่สิบห้าหรือสามสิบทับร้อยระบบไฟสามเฟสไปเลยส่วนบ้านใครหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นสามสิบทับร้อยแอมป์หนึ่งเฟสอยู่แล้วก็เช่นเดียวกับมิเตอร์ไฟฟ้าขนาดห้าทับร้อยแอมป์หนึ่งเฟสเพียงพอต่อการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าขนาด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์แนะนำให้ติดตั้งหนึ่งเครื่องในการติดตั้งเนี่ยสายไฟขาเข้าบ้านเหมือนกันจากมิเตอร์ไฟฟ้าต้องเป็นเบอร์สามสิบห้า square มิลถ้าหากจะติดตั้งเครื่องชาร์จมากกว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยก็แนะนำให้เพิ่มขนาดมิเตอร์เป็นสิบห้าทับสี่สิบห้าระบบไฟสามเฟสหรือว่าสามสิบทับร้อยระบบไฟสามเฟสไปเลยการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้เป็นวงจรที่สองในการติดตั้งนะครับระบบสายไฟเดิมของบ้านเนี่ยเราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับคลิปหน้าจะมาพูดถึงมิเตอร์ไฟฟ้าระบบสามเฟสว่ามิเตอร์ไฟฟ้าแต่ละขนาดเนี่ยติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าได้กี่เครื่องบริษัทเรารับติดตั้งวงจรที่สองติดตั้งเครื่องชาร์จและทำสถานีชาร์จรถไฟฟ้าถ้าใครอยากให้เราออกแบบการติดตั้งที่เหมาะกับบ้านคุณรถคุณและความต้องการของคุณเนี่ย inbox เข้ามาได้เลยครับ